ฮัลโหล สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หมอเสร็จงาน เร็วขึ้นนะ ไม่ไม่ได้วันนี้วันนี้ สอนไพ่เสร็จไปตั้งแต่ช่วงบ่ายเนาะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวเพิ่งเสร็จสักพักหนึ่งนะคะ แล้วมันมีเวลาเพิ่มก็เลยอยากจะอัดคลิปให้เพื่อนๆอีกช่วงนี้ขยันอัดคลิปจังเลยอะนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเราก่อนจะเริ่มคลิป random แม่หมอก็ชอบนะชอบชอบใช้ น้ำมันว่านก่อนนะคะ น้ำมันว่านนะคะ ลักษมีมนตานะคะ ใช้ทุกวันเลยนะคะ เนี่ยจะค่ำมืดดึกดื่นยังไงยังมาใช้ให้เพื่อนดูเลย สีผึ้งด้วยนะคะ ทาเข้าไปนะจ๊ะ ก่อนทาลิปสติกนะคะ หอมหอมเหมือนดอกไม้ป่าเลยกลิ่นหอมหอมอ่อนๆนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่จะจุดเทียนนะคะ จุดเทียนเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงชะตานะคะ ก็สามารถทักแชทแม่หมอมาได้นะคะ ใน ไลน์ ไอ ดี แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า นะคะเพื่อนๆนะ อืมแป๊บหนึ่งไม่ใช่อะไรค่ะเพื่อนๆแมวแม่หมอจอมซนเนี่ยมันเรียกเนี่ยฮัลโหลสวัสดีเพื่อนก่อนเร็วยูกิจังนะคะ เป็นแมวที่ตัวนิ่มและขนปุยมากๆนิ่มมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปส่งเขาก่อนนะคะ สำหรับคนที่บอกว่าอยากเห็นแมวแม่หมอได้เห็นแล้วนะคะเพื่อนๆนะ วันนี้งานไม่เยอะเกินไปก็เลยเออมาหาเพื่อนๆอีกรอบนึงแล้วกัน และสำหรับใครที่จะสั่งซื้อสินค้าจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่ามาเรียนดูไพ่ทาโร่กับแม่หมอก็ add ไลน์มานะจ๊ะ แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า นะคะกำไลนะคะ ตอนนี้มีหลายแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกำไลตะปูที่มีเพชรสำหรับผู้หญิงหรือจะเป็นกำไลตะปูในรูปแบบของเรียบๆของผู้ชายที่เออหรือว่าของคนที่ไม่ชอบใส่เพชรเนาะก็เป็น ปั๊มโอมนะคะ แต่ถ้าเป็นเพชรเนี่ยจะปั๊มพระแม่ลักษมี แล้วก็มีกำไลข้อมือท่านขุนพันธ์นะคะนะคะ แล้วก็มีเยอะอ่ะ มีทั้งแหวนกำไลใบมะกอกกำไลเลขแปดที่ผ่านพิธีวันลักษมี ของเงินพระแม่ลักษมีมาแล้ว แม้แต่แหวนก็มีหลายรูปทรงหลายรูปแบบมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่หมอจะทำสมาธิ แล้วก็ อืมอ่านพลังงานไพ่ในวันนี้ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะอ่านเรื่องอะไรขอทำสมาธิแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้แม่หมอกลัวเพื่อนๆเบื่อพลังงานไพ่เดิมๆฉะนั้นวันนี้จะทำเป็นพวก pick a deck แล้วกันให้เลือกสองกองนะคะอ่ะ กองที่หนึ่งนะคะ ใครชอบสีนี้ดูไว้ กองที่สองนะคะนะคราวนี้เลือกกองที่หนึ่งก่อนเลย กองที่หนึ่งว่าค่ำคืนนี้ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คืนนี้คนคนนั้นของคุณน่ะเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ขอพลังงานไพ่บอกที ขอสับนานๆหน่อยนะจ๊ะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ คนที่คุณนึกถึงนะ หรือคนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Page of Wands เขาอยากติดต่อนะ เขาอยากสื่อสารถึงคุณ เขาอยากติดต่อมา แต่ว่า เห็นไหม เขาใส่ชุดคลุมไว้ มันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อาย หรือว่าปกปิดความเป็นตัวเอง สูง เขาไม่กล้าที่จะทักทายคุณมาก่อนเพราะอะไร เขา Six of Cup คนเดิมๆ คนเก่าๆ กองนี้คนเก่า <laughs> คนเดิมๆ คนคุยเก่าๆ คนที่เคย หายไปอ่ะ คนเดิมอ่ะจะกลับมา เขายังคิดถึงและผูกพันกับคุณนะ เขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต อืม พลังงานของคนที่เป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่า คนคุยเก่า หรือแม้แต่ คนที่เด็กกว่าคุณนะ หกถ้วยนะคะ คนความทรงจำเก่าๆ จะวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งในคนที่เลือกกล่องที่หนึ่งนะคะ มีโอกาสที่เขาคนนั้นจะวนเวียนกลับมาเพราะว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คือ The Moon ทุกๆค่ำคืนเวลาที่เขาเลิกงาน เวลาที่เขามีเวลาเป็นส่วนตัว เขาจะนึกถึงคุณ นึกถึงความรู้สึกของผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่ที่วนเวียนอยู่ในหัวเขา เขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอะค่ะ The Moon เขาคิดถึงคุณมาก เขาบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันมากแค่ไหน Knight of Swords นะ เขาก็ยังอยากที่จะกลับมาไปต่อกับคุณนะ เขา มันมีพลังงานของ Strength ไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันมากแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะ บังคับใจเขาหรือว่า คือเขาเป็นคนที่ยอมคุณมาตลอดนะ ในความรู้สึกของแม่หมออะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่า เขาไม่ยอมคุณ แต่จริงๆแล้วเขาแอบยอมคุณลึกๆในใจอะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูแบบ เหมือนเจ้าป่าเนอะ แต่เขายอมคุณนะ เพราะว่าเจ้าป่ายังยอมอยู่ข้างๆคนที่เป็นคนที่แบบเหมือนคนละสปีชีส์เนอะ คนกับคนกับสิงโต คนกับอะไรเงี้ย มันเหมือนมีความต่างไพ่กองเนี้ย มันเหมือนกับคนที่นิสัยแตกต่าง หรือว่าคนที่เป็นรักต่างวัยได้มีความต่างอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเป็นคนที่นิสัยสุดขั้วต่างกันก็ได้นะ เป็นคนที่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าอยากให้คุณน่ะลดอคติหรือลดทิฐิตัวเขาเองก็เหมือนกัน เหมือนเป็นคนที่ไม่ยอมกันมาตลอดเนี้ย ชอบทะเลาะกันอะไรเงี้ย ถ้าเขากลับมาเขาอยากจะให้เป็นคนที่แบบ เฮ้ย ลด ลดความใจร้อน ลดการเอาชนะ หรือลดการ บังคับใจกัน หรือว่าพูดจาหักหา หรือว่า พูดดักให้เขาจำนนหนทาง อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับมีการบังคับใจกันอยู่ในพลังงานเนี้ย ทำให้เขารู้สึกว่าพลังงาน แทนที่เราจะรักกันด้วยแบบใจที่มันควรจะเป็นอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าโดนบังคับ โดนทำให้รู้สึกอึดอัดอะไรอย่างงี้ไปได้เลยนะ ไพ่สำรับแรก แม่หมอกินถั่วมา เสียงหายเลยเพื่อนๆ กินถั่วมาเมื่อกี้ไม่น่ากินเลยนะ เสียงติดคอเลย เขาบอกว่า เธออย่าโกรธฉันเลยนะ เธออย่างงอนนานนะ อะไรอย่างเงี้ย เธอจะหายโกรธฉันหรือเปล่า เธอจะหายงอนฉันหรือเปล่า ถ้าฉันทักมาเนี่ย เธอจะคุยกับฉันหรือเปล่า ฉันไม่กล้า take action เขาบอกว่าเขาไม่กล้า take action ไม่กล้าติดต่อมา เพราะว่ากลัวว่าเธอจะไม่พอใจฉันอยู่ โกรธฉันอยู่หรือเปล่า ยังไม่พอใจยังเกลียดกันหรือเปล่าเนี่ย เขาไม่มี ไม่มีหน้าจะมาพบคุณอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาละอายใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น หรือว่า เขา take action ไม่ได้นะ เขาไม่กล้าพออะไรบางอย่างนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วฉันก็รักเธอนะ สองถ้วย จริงๆแล้วฉันยังมีใจให้เธอยังรักเธอนะ ถึงแม้ว่าเราต่างคนต่างจะทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน แต่ก็ยังอยากมีเธอในชีวิต ถึงแม้ว่าในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งฉันเคยไปดึงความสัมพันธ์อื่นๆเข้ามา แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอฉันได้เรียนรู้หรือว่ามีความห่างหรือว่าไม่ได้คุยกับเธอห้าถ้วย ไม่ได้คุยกับเธอฉันยังรู้สึกต้องการเธอ ฉันรู้ใจตัวเองแล้วว่าจริงๆแล้วคนที่อยู่ในใจฉันเสมอคือเธอ เป็นคนเดียวจริงๆที่อยากจะรัก อยากจะ The Lover อยากจะ Two of Cups เขาบอกว่ารักทางเลือกอื่นๆ คนอื่นๆอ่ะ ฉันไม่ได้โอเคแล้วนะ ฉันรู้สึกว่าใจฉันตอนนี้มีแต่เธอนะคะ กองแรกนะคะ พลังงานน่ารักเชียวนะคะ ไปที่กองที่สองแป๊บหนึ่งนะ กองที่สองสำหรับนี้ ค่ำคืนนี้คนที่คุณนึกถึงหรือคนที่คุณมีประเด็นด้วย เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง สามเหรียญฉันอยากติดต่อเธอนะ ฉันอยากพูดอยากคุยกับเธอนะ บางทีฉันเขียนข้อความแล้วล่ะ แต่ฉันก็ไม่กล้าส่ง อ่าทำไมล่ะ เป็นชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรได้ เรื่องราวของเรามันจบแล้วก็จริง แต่ฉันไม่ได้อยากจบ ฉันไม่ได้อยากจบความสัมพันธ์นี้เลย ฉันอยากให้ความสัมพันธ์ของเราไปต่อฉันอยากจะกลับมาในวันที่ฉันสำเร็จแล้ว ฉันกำลังจะเสร็จงานแล้วนะ ฉันกำลังเคลียร์ตัวเองได้แล้วนะ เขาจะเคลียร์ตัวเองจากเรื่องอะไรก็ตาม แต่เขาอยากจะ สำเร็จกับสิ่งที่เขาไปเคลียร์ก่อน เขาไม่อยากเอาความรักมาวุ่นวายใจอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่างานของเขาใกล้สำเร็จแล้วนะ ฉันจะกลับมาหาเธอ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรช้ามาก ทำอะไรช้า เวลาเขาไปโฟกัสเรื่องงาน เขาจะทิ้งทุกอย่าง เขาจะไม่สนใจเรื่องความสัมพันธ์เลย เขาจะปล่อยคุณไว้ข้างหลังเลย แล้วก็จะไปเคลียร์ตัวเองก่อน ปัญหาของเขา เขาบอกว่าปัญหาของฉันมันก็หนัก ปัญหาของฉันงานฉันมันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะไปโฟกัสในเรื่องของงานของเขานะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้ด้วย อีโก้แรงมากๆนะ เขาบอกว่าวันที่ฉันสำเร็จแล้ว วันที่ฉันเสร็จสิ้นแล้ว ฉันจะกลับมาหาเธอนะ เอ่อ Page of Cup <coughs> โอ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนๆเสียงแม่หมอ โอ้ยแย่เลย <laughs> Page of Cup นะคะ Page of Cup เขาอยากจะมาหยิบยื่นความรักความใส่ใจให้คุณ เขาอยากจะขอโทษคุณ เขาอยากจะ เขาบอกว่าฉันหายไปนานหน่อยนะอุ้ยแต่ที่หายไปก็ไม่ได้มีความสุขนะ ฉันเหนื่อยนะ เหนื่อยมากๆ เหนื่อยแล้วก็เจ็บปวดกับสิ่งที่มันเป็นระยะห่างระยะที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันหรือว่า บางคนทะเลาะกันมีความเข้าใจผิดต่อกันเนี่ย ก็รู้สึกว่าเจ็บปวด ฉันที่ฉันหายไปเพราะว่าฉันมีเรื่องราวที่ฉันต้องไปรับผิดชอบ ต้องไปจัดการมัน เธอก็อย่าโกรธฉันนานนะ Queen of Swords เธออย่าโกรธฉันนานนะ เพราะว่าเธอตัดฉันแล้วหรือยัง บางคนก็เลิกกันไปแล้ว บางคนก็จบแล้วแหละ ตัวคุณน่าจะตัดจบเขาไปแล้ว ส่วนเขาบอกว่าไม่อยากให้จบแบบนี้อ่ะ ฉัน ฉันไม่ได้อยากให้จบแบบนี้เลย อย่างน้อยๆอ่ะ ความสัมพันธ์นี้น่าจะกลับมาเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้ กลับมาเป็นเพื่อนที่รู้ใจ กลับมาเป็นคนที่มีใจให้แก่กันก่อนได้ไหม ก็ได้นะ เพราะฉันยังแอบส่องแอบสืบเธออยู่เลย ตอนนี้ฉันไม่มีใครนะ The Hermit ฉันใช้ชีวิตตัวคนเดียวจริงๆ อืม ฉันยังแอบดูเธออยู่นะ ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนเจ้าเล่ห์ ชอบทำอะไรที่แบบมีชั้นเชิงหรือว่าชอบวางแผนไม่ค่อยแสดงความรู้สึกปิดบังความรู้สึกที่แท้จริง ฉันปกปิดความรู้สึกที่แท้จริง สเต็งขึ้นมาสองกองเลย แต่เขาบอก แต่ฉันก็ยังอยากมีเธอนะ อืม พลังงานใกล้เคียงกับกองแรกด้วยเหมือนกันนะ อืม นะคะ ฉันก็ยังอยากมีเธออยู่ในชีวิตนะ ต่อให้เราจะทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน ฉันยังนึกถึงวันที่เธอใจดีกับฉันอยู่เลย กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ